โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวเบอร์เคมนะครับผม เบอร์เคมเบอร์เคมเดี๋ยว <laughs> ลืมจับลงทีมนะฮะ เล่นตำแหน่งหน้าต่ำได้นะ ปกติก็หน้าต่ำนะ แต่ถ้าจะเป็นตำแหน่งเอ่อ เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะขึ้นไป เก้าสิบหก นะ ถ้าเป็นหน้าต่ำปกติก็ ก็แบบนี้เลยนะครับผม เก้าสิบสี่ เฮ้ย เก้าสิบสี่ ที่ไหน เก้าสิบห้า นะครับผม หน้าเป้า เก้าสิบสี่ นะ จริงหน้าเป้าเลยก็ได้นะ นะฮะ แต่ก็ตามตำแหน่งแล้วกันนะนะตามตำแหน่งแล้วกัน ยืนคู่เอ็มบัปเป้นะครับผม เอ็มบัปเป้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นะเอาดูดีกว่ามั้ง ยืนคู่โดดีกว่ามั้งนะ ยืนคู่โดดีกว่ามั้งเอามาใช่ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวโดหายนะฮะ โอเค อย่างนี้ดีกว่าผมว่านะนะเพราะว่าโดค่อนข้าง ค่อนข้าง work กว่าไหมไม่รู้ว่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ะนะผมว่าโดแล้วกันนะฮะเป็นเบิร์กเขียมอาร์เซนอลนะครับผมนะเนเธอร์แลนด์คนนี้หน้าต่ำเก้าสิบห้า กลางรุกเก้าสิบหกนะฮะมานะครับผมถนัดเท้าขวานะฮะเท้าขวาทางเกมรุกเก้าสิบสองบอลตรงเก้าสิบเก้าเลี้ยงบอลเก้าสิบห้าและบอลกับตัวเก้าสิบเก้า balance ไม่ใช่ balance เด็ดส่งสั้นนะครับผมส่งสั้นเก้าสิบหกค่อนข้างดีนะแล้วก็เปิดบอลแปดสิบเก้าจบสกอร์เก้าสิบสี่นะฮะจบสกอร์เก้าสิบสี่แล้วก็จะมีความโค้งแปดสิบหกนะครับผมปั่นโค้งได้นะจบสกอร์ได้ยิงได้นะครับผมคนนี้นะพลังการยิงแปดสิบเจ็ดก็ไม่เยอะนะ balance แปดสิบแปดนะครับผม stamina แปดสิบสอง aggression เจ็ดสิบเก้านะโดยรวมก็เน้นครองบอลนะนะครองบอลแล้วก็ส่งสั้นนะครับผมแล้วก็มีจบสกอร์ที่ค่อนข้างคมเลยนะ skill ก็จะมีดับบอลข้ามหัว step on ball control นะมี skill ปั่นโค้งนะมี skill ปั่นโค้งชิปบอลยิงไกลยิงท่ายากยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะฮะและบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องมี skill ไซด์ก้อยนะครับผมสไตล์ก็จะเป็น playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมนะก็ เป็นตัวเชื่อมเกมให้กับเพื่อนนั่นแหละนะฮะโอเคเบอร์เข้มนะครับผมนะเป็นเป็นเวอร์ชันตำนานนะฮะเวอร์ชันตำนานเก้าสิบห้าก็ถือว่าเยอะนะนะฮะมา จับลงเล่น Open Challenge จับยืนหน้าต่ำนะครับผม Open Challenge สำหรับเบอร์เคมเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเคยเล่นแต่ตัว Iconic Moment นะก็ถือว่าโหดนะ Iconic Moment นะฮะแต่นี่เป็นเวอร์ชันตำนานก็ลองดูนะครับโอเคไปฮะลุย โอเคผมมา
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
เกมแรก สำหรับเบอร์ เคม นะฮะ ตำนานอาร์เซนอลนะครับผม
Doesn't get a whole lot better than this.
คนนี้นะฮะเวตันเก้าสิบห้า
The conditions are utopian.
กับยืนหน้าต่ำปกติเลย มา
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
เบอร์เคมเบอร์ เคมนะฮะ ตัวเวอร์ชันใน Iconic Moment เนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะ ฮะ มา เวอร์ชันนี้เก้าสิบห้าเท่านั้นก็ไม่เยอะ นะแต่ส่วนใหญ่ตำนานอาจจะเล่นเข้า
To me, this is pristine,
มือนะ นะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะ ฮะ
and the uh, level of
เบิร์กเคมหูยไม่ใช่เบิร์กเคมเดี๋ยวเบคแฮม คนนี้เบคแฮมนะฮะเบิร์กเคมอยู่ข้างบนมาโรนโดฝากเบิร์กเคมอย่างนี้ ยกโอ้โหดีดสวยๆลูกนี้โดนยิงไหมไม่ถึงนะฮะก็จะเปิดบอลก็ดีเหมือนกันนะนะมาทิโดครับผมดูแทงไปเลยเบิร์กเคมรออยู่ฝั่งนี้เบิร์กเคมฝากเมสซี่ไม่ถึงนะเอาดักได้ลูกนี้ไปครับผมเมสซี่ไปเลยฮะมีเบิร์กเคมอยู่ตรงกลางปาดเข้ามาเลยถึงด้วยยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผมมาแล้วฮะมาแล้วถือว่าหาช่องดีเหมือนกันนะครับผมยิงได้หนึ่งลูกครับผมสำหรับเบิร์กเคมเกมนี้นะมา
Back at that, that's how you play on the counter, quick and decisive.
ได้นะ ยิงเนี่ยเรื่องได้ได้อยู่แล้วเรื่องยิงอ่ะนะครับผมดูครับผมโดมงมาที่เบิร์กเคมเบิร์กเคมฝาก
Deadlock broken, it's one nil.
ไทยมาที่กิ๊ก
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
กิ๊กวนรอแล้วก็ไทยมาเบิร์กเคมไปคน เดียว
he's always the number one contender.
คนเดียวโอ้โหเจอสองไม่ไหวนะฮะแหม
He's done it again.
งั้นหลุดแน่เมื่อกี้
Bergkamp showed it away.
โอเคผมจบเกมครึ่งแรกนะ ฮะ
As the first half draws to a close.
ยิงไปหนึ่งเม็ดสำหรับเบิร์กเคมนะครับ ผม
Really good half of football, three goals and just one separating.
นะมีโอกาส ยิงหนึ่งครั้งเข้า ด้วยนะฮะ แต่เกมครึ่งแรกมีการเหล็กแบบแต่หน่วงๆอ่ะนะครับผมนะอาจ จะไม่ลื่นตาม
So there was the first half.
มือสักเท่าไหร่นะ
Oh, what a half.
นะโอเค
It's, it's been pulsating and totally absorbing.
มาเกมครึ่งหลังแล้วนะครับผมสำหรับเบิร์ก เคมนะฮะ
We're actually headed for a,
ค่อนข้างดีนะ
a potential classic if this...
ค่อนข้างดี มาที่โดฮะ
Now it's Cristiano Ronaldo.
โดฝากเบิร์ก เคมไปโดนชนนะครับผมนะเรื่องแข็งแกร่งนี่อาจจะน้อยนะ
Alexander-Arnold.
โดนชนปุ๊บเสียหลักเลยว่ะ นะ
That's been one straight.
มาที่โดฮะมีเบอร์เข็มอยู่ข้างบนโอ้โหไปคนเดียวลูกนี้น่าจะถึงก่อนครูเซฟสกี้ไม่ใช่ครูเซฟสกี้
It's Cristiano Ronaldo. Pinged one through here. Striding forward, facing goal.
ครู
Whistle's gone and the referee has given a penalty.
ชื่อตัว โคลิบัลลี่ นะครับไม่ใช่ครูเซฟสกี้นะเป็นโคลิบัลลี่นะฮะแม่พูดผิดพูดถูก แต่ก็ลูกนี้ก็
And that is a huge moment in the context of the game.
ได้จุดโทษนะ นะ มันจะได้จุดโทษนะ
So this to restore parity.
โอ้โหได้มาก็ต้องยิงดิครับผมแปดสิบแปดนะฮะยิงจุดโทษแปดแปด นะเท้าขวาด้วยวะ มุมนี้แล้วกัน มุมนี้แล้วกันจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ นะ จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหเซฟได้ว่ะ
Fantastic save, Ter Stegen.
แหมเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงฮะมา ลูกเปิดมุมแปดเจ็ดได้อยู่นะแปดเจ็ดได้นะเพราะว่าเบอร์เคียมเนี่ยไม่ไม่เน้นโมงอยู่แล้วนะเน้นเปิดเข้าไปเลยแล้วกันโค้งโค้งเข้าไปนะโค้งโค้งเป็นคริสเตียนโน ลดไปเยอะนะมา เบอร์เคียมเราอยู่แต่น่าจะล้ำหน้านะถ้าส่งไป ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำว่ะแต่ไม่ได้บอล
Davis
กิ๊กก็พร้อมกิ๊กไทยมาที่เบอร์เคม วนวนได้ไหมได้ไหม ยังพลิกกลับตัวไปไม่ได้นะครับผมยังได้เปิดมุมอยู่ นะมา เปิดมุมเปิดมุมโอ้โห โอเคครับผมมา
So now we're going to get those changes we have been expecting.
เปิดเข็มแปดเจ็ดนะครับ ผม เปิดมุมแปดเจ็ดนะฮะค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะก็ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยนะครับผม แปดเจ็ดเนี่ยโอเคเป็นโรนัลโดโอ้โหล้นแม่ นะเปิดได้เข้ากลางนะครับผมแต่ไม่มีใครโหม่งได้เลยนะ มาที่เบอร์เคมะ ฝากฝั่งโน้นกิ๊ก กิ๊กวนรอ แทงมาแล้วก็เดวี่แทงไปเบอร์เคมโอ้โหหลุดหรือเปล่า นะแรงไปหน่อยนะสตีเกนออกมาจับบอลได้สบายเอาลูกนี้ เกือบได้
Ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
มาที่เบิร์ก เคียมะ ฝากมาให้โด ดู รอแล้วก็ฝากแล้วก็ แทงลูกนี้สวยๆโดทันอยู่แล้วมา มาแล้วก็ยิงโอ้โหติดเซฟเหมือนจะเข้านะเหมือนจะเข้านะโอ้เดี๋ยว
Cristiano
เดี๋ยวนะโดมันทำอะไรวะทุกคน
That was extremely good focus from the
เดี๋ยวนะ โอ้โหโดทำอะไรวะเมื่อกี้
and it could turn out to be quite a significant moment.
นะ เหมือนจะเข้าเอ้า มันเป็นการเซฟของผู้รักษาประตูนะครับผมนะนึกว่าโดเตะไม่เข้านะมาเบิร์กเข็มได้เปิดอีกครั้งนะครับผมแม่ไทยบอลมาสวยแต่ยังไม่เข้าฮะมา โค้งๆหลุดไปไกลไม่ถึงใครเลยครับผม มาที่เมสซี่ไปแล้ว
Played forward,
เมสซี่กลับมาให้โรนัล โดโอ้โหส่งไม่ดีกันเลยวะ
into the middle.
แม่เหมือนมันไปย้อนหลังหรือเปล่าเอาเบิร์กเข็มได้บอลมาให้โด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 ต้องแทงไปก่อนเมสซี่ฮะ
Cristiano Ronaldo. It's got through to him.
เมสซี่ มีเบิร์กเข็มอยู่ข้าง ใน
He's left his man.
ปาดมาอย่างนี้ยิงเรียบร้อยโอ้โห กลับมาได้ฮะกลับมาได้ยิงไปสองลูกคนเดียวเกมนี้ค่อนข้างตึงนะครับผมบวกกับเกมที่มันไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่นะฮะโอ้โหทำได้สองลูกโอ้โห
And that is it.
ก่อนหมดเวลา
The referee has seen enough.
ด้วยนะครับผมเบิร์กเข็มนะโอ้โห ไม่ธรรมดา
Very good game of football.
นะ ไม่ธรรมดานะ
No winner,
นะฮะโอเค
but both sets of fans have got their money's worth.
ยิงไปสอง ลูกเกมนี้นะฮะมา
Fine entertainment.
ใครจะได้ไป
All square.
นะฮะ
Your thought, Jim? What are you thinking?
เป็นเบิร์กเข็มนะครับผม
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a, a good variety in this game, despite it being
เบิร์กเข็ม ยิงไปสองลูกคน เดียว นะฮะค่อน ข้างสวยงามนะครับผม เกมแรกนะฮะนี่เป็นลูกแรกนะผมเอสซิโดเมสซี่อีกแล้วนะฮะ
anticlimactic. Just remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
เอสซิโดเมส ซี่เมสซี่ส่ง ไปเบิร์กเข็มยิง ด้วยซ้ายลูกนี้จ่อๆนะครับ ผม ยิงไม่แรงนะเปเปเอานะฮะเปเปคนส่งมาค่อนข้างดีนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็โอ้โห จ่อๆขนาดนี้นะฮะ แล้วก็มีลูกที่สองอยู่ไหนเอ่ย ลูกที่สองอยู่ไหนเอ่ย ลูกไหนวะ เอาเอาเดี๋ยวนะ อันนี้อ๋อลูกนี้ที่โดยิงอยากดูเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง นั่นควรจะเข้าแต่โอ้โหโกไปปัดได้นะครับผมลูกนี้โอ้โหยังยังเอาอะโกอะนะครับโอ้โหมันควรจะเข้านะแล้วก็ โดกำลังจะยิงเลยนะฮะแล้วก็ลูกนี้ครับผมนะลูกนี้เป็นลูกตีเสมอนะฮะเมสซี่เลี้ยงเข้ามาแล้วก็ไทยไปเบิร์กเข็มยิงโอ้โหลูกนี้จ่อๆนะครับผมจ่อๆแต่ถือว่าหาช่องวิ่งขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมโอเคต่อเกมที่สองกันนะครับไป โอเคผมมาเกมที่สอง
Well, we have the most perfect day for you.
สำหรับเบิร์กเข็มนะเกม แรกทำได้ค่อนข้างดี นะทำได้ค่อนข้างดีเลย
A warm hello in every sense of the word.
นะเป็นการ แอสซิสต์ของ เมสซี่ทั้งสองลูกนะ
The sun is out and football has
นะครับผมดูยังไม่ได้แอสซิสต์นะครับ ผม
a special place on this most idyllic of days.
มาเกม นี้ น่าจะเอามาถึงก็เสีย โอ้โห
Employed as a more holding midfielder, but that seems wrong when you've got a goal!
มาที่โดโดมีเบิร์กเข็มอยู่ ข้างบนโอ้โหลูกนี้ยิงซ้ายแต่ค่อนข้างเบานะยิงได้ค่อนข้างเบานะฮะ
That was a good run.
โอ้โหแต่ก็เหล็กเหมือน กันนะเกมนี้
The defence looked beaten there.
เหล็กนิดหน่อยอ่ะมันไม่ได้เหล็กแบบนั้นแต่มันก็หน่วงๆนะน่าจะเป็นที่เน็ตผมหรือเปล่าเพราะเกมแรกก็มันก็ไม่ได้ลื่น มากนะครับผม
Over the line, and that'll be a goal kick.
นะภาพอาจจะดูลื่นแต่มันหน่วงนะนะเวลากดปุ่มกันอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าหน่วงนะฮะน่าจะเป็นที่เน็ตผมหรือเปล่าวะช่วงนี้ก็พายุเข้า พายุเข้านะฮะ มาที่เบิร์กเข็มแทงให้ดูไม่ถึงเตะ เอาไปคืนก็น่าจะโอ้ถึงก่อนยิงยังไงโอ้โห นะจังหวะก็เสียไปเหมือนกันนะ เสียไปเหมือนกันนะเอาได้บอลนะมา อาโนะ
A chance!
กลับมาที่เมสซี่
Turns and goes back.
มาที่เจราร์ดมาที่กิ๊กกิ๊กไปเบิร์กเข็มวนกลับมาเข้าขวาแต่ยิงก็ไม่ได้เอา
Gerrard. Bergkamp.
อะไรโอ้โหไม่โคตรมั่วเลยนะลูกนี้คือโคตรมั่ว
Bergkamp with a shot!
นะ
And it's played forward, eventually thwarted without doing any harm.
มาที่โรนัล โดครับผมบอลลงสวยแล้วก็ยกไปให้เบิร์กเข็มเอาบอลลงได้ไหม
And the weighted pass.
แล้วก็ปั่นเลย ลูกนี้โคตรสวยนะครับผมโอ้ปั่นโคตรดีฮะมุมแทบจะไม่มีอยู่แล้ว
Truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
จริงๆโอ้โหมาแล้วครับผมหนึ่งลูกฮะเป็นการยิง
You know what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it.
ที่แบบค่อนข้างยากนะเมื่อ กี้ นะ ปั่นโค้งนะแบบค่อนข้างยากแล้วก็มีตัวตาม
He chose placement instead and delivered a peach.
ประกบด้วยอ่ะ นะมา
And all of a sudden,
มาที่โดเหมือนเดิมฝากเบอร์แคมแคมรอแล้วก็แทงไปแล้วก็กิ๊กเอาไปคืน
bang. Battles to win it back.
ไม่หลุดนะฮะมาที่กิ๊กอีกครั้งฝากมาที่เจราร์ดมีเบอร์แคมวิ่งไปข้างบนแล้ว นะฝากให้โด
And here's Bergkamp.
โดรอแล้วก็เอาไปคืนลูก
Now it's Cristiano Ronaldo.
นี้โอ้โหโอ้โหนิดเดียวนะครับผมมีคนตัดได้แล้วก็จังหวะเสียไปเลยฮะมาที่โดอีกครั้งไอ้เบอร์แคมสิไม่ใช่โด
Try as they might, they just couldn't get into an attacking area.
นะไปที่กิ๊ก กิ๊กมาที่เจ ราร์ดเจราร์ดไทยไปเลยเบอร์แคมถึงก่อนไม่ล้ำแล้วก็ยิงโอ้โห
Now it's Bergkamp. Oh, shooting chance!
เอาแล้วว่ะนะเท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ลูกนี้นะครับผมโอ้สองลูกอีกแล้วนะฮะให้เบอร์แคมอีกแล้วว่ะ โอเคผมจบเกมครึ่งแรกของเกมที่สอง
Half-time whistle. Finishes on the first half.
นะ สำหรับเบิร์กแคมโอ้โหโคตรดี
That's pretty straightforward, Peter.
โคตรดีเป็นการยิงที่ยากทั้งสองลูกเลยนะ
They've got themselves into very good position, so well dinner from here so they can
ลูกแรกก็ว่ายาก แล้วลูกนี้ก็ถือ ว่ายากเหมือนกันนะครับผม
repeat their first half success with a,
วิ่งไปแบบผมไม่ล้ำ หน้าด้วยไงปัญหาถ้าล้ำ หน้าก็จบอะ
another short strength.
แต่เมื่อกี้มันก็แบบดู เหลื่อมๆเหมือนกันนะ
It has been a remarkable contest.
นะแต่ไม่ ล้ำ แคมอีกแล้วฝากให้โดโดเอาไปคืนลูกนี้ถึง
Now it's Cristiano Ronaldo.
ก่อนยิงเลยละกัน
Played through into
ยิงไกลไม่ work ยิงไกล ไม่ work นะครับผมเพราะว่าบอลมัน
That was nice, but not quite the end product required.
ไม่ได้แรง นะบอลมันไม่ได้แรงก็เลยหลุด กรอบไปไกลเหมือนกัน
Oh, it was such a clever pass that plummeted the to turn his two goals into three.
นะ มาซีดัก ได้ มาที่เบิร์ก
His appetite has been brilliant, and he totally merits it there.
แคม วนมา มีฟันได้บางโอ้โหพลิกมาได้
Looks a really hungry player right now.
ได้ไห มวนโอ้โหไปดีครับโอ้ครองบอลดีมาก
A really good feat from him.
น่าบอกว่าครองบอลดีมากคนนี้มา เบียดเหรอเบียดเหรออย่าง ได้นะฮะโอ้โหครองบอลดีมาก
More than happy to take the muscular approach.
แล้วก็แทงมากิ๊กไปที่เบอร์เข็ม
Giggs. Bergkamp.
มุมอย่างนี้วนวนแล้วก็ปั่น
Hits one!
โอ้โหจนเสาเต็มเต็มอะ โคตรเสียดายโอ้ถ้าเข้าเมื่อกี้เป็นการเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้นะฮะ
It's come loose.
เหมือนจะได้นะดูบังมาก่อน
Get the better of his opposite number.
โบบังไม่ไหว ดูบังไม่ไหว เอาดักได้สวยเจรานะมาที่โด โดแทงมาเบิก
And here's Cristiano Ronaldo.
เข็ม เอาไปคืนโอ้โหฟาวหรือเปล่าลูกนี้
They've got it back as soon as they gave it away.
ไม่ ฟาวด้วยนะฮะล้มไปกันแล้ว มาเมสซี่มาเบิกเข็ม <laughs> นะส่งมาไม่แม่นอีกแล้วนะมาที่เบิกเข็มก่อนฝากเจราร์ดนะ
Gerrard.
ไปดูดูแทงมาเบิกเข็มมุมอย่างนี้
Bergkamp.
ปั่นได้นะจริง
Bergkamp.
เนี่ยปั่นได้นะวนวนมา วนมาเปิดดีกว่านะฮะเท้าซ้ายโอ้โหไม่ถึงนะฮะ
Great strength on the ball. No messing about, just
เนี่ ย โอเคผมจบ เกมที่สองนะฮะ
And that will be the final act.
ยิงไปสองลูกสำหรับเบิร์กแคมป์นะครับผมดีอีกแล้วนะ
Win by a very competent performance.
เป็นตำนานที่ดีอีก แล้วเป็นการ
Without doubt, they were the better side.
ยิงแบบสองลูกที่ค่อนข้างยากนะ
Result reflects as much.
นะการยิงยากนะ
Jim, how do you reflect on what we've seen?
เนี่ยสอง ลูกนี้ไปดูไฮไลท์กันดีกว่านะ ครับผม
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
ลูกแรกก็ ว่ายากลูกสองก็ถือว่ายากเหมือน กัน นะ อันนี้เป็นลูกแรก หรือเปล่าหรือว่าลูกยิงที่แบบยัง ไงวะ
For me, they were
ไม่เข้าหรือเปล่าฮะ
And ruthless.
อ๋ออันนี้ลูกแรกครับ ผมเป็นการปั่น
Well, that's the lot for now.
โค้งนะฮะ
Thanks to you, Jim, and goodbye.
ถามว่ายากมายากนะนะยากนะนะจับบอลลงค่อนข้างเป๊ะ ได้ก่อนนะฮะได้ก่อนแล้วก็ล็อกนิดหน่อยแล้วก็ปั่นเลยลูกโหมุมนี้ นะฮะค่อนข้างยากเหมือนกัน แล้วก็ลูกที่สองสำหรับเบอร์แคมป์นะเจอราร์ดเป็นคนแทงให้นะฮะแทงไปแล้วก็จับบอลยิงเสาแรกด้วยนะครับผมอัดเสาแรกเลยฮะลูกนี้ ถือว่าทำได้ดีทั้งสองลูกเลยนะสำหรับเกมที่สองนะครับผมโอเคไปต่อเกมที่สามนะฮะไป โอเคนะครับผมเกม ที่สามแล้วสำหรับเบอร์
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
แคมนะเกมแรกยิงสองเกมสอง ยิงสองนะครับผม
It doesn't get a whole lot better than this.
ค่อนข้าง โหดนะ เรื่องการยิงคือแบบสุดอะนะครับ
The conditions are utopian.
ผม สุดๆจริงๆนะ มา
The sky is blue
หาช่องดียิงดีเลี้ยงครองบอลเนี่ยโหด
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
คนนี้ถึงจะเป็น เวอร์ชั่นตำนานก็เถอะนะแ ต่เป็นตำนานที่ที่ดีอะนะครับผมโอเค มา
Truly, this is pristine
เบอร์แคมเบอร์แคมนะมาที่เบคแฮมนะครับผมมาที่โรนัลโด
executing. And here's Cristiano Ronaldo.
ฝากกิ๊ก กิ๊กวนมามาที่เดวี่โอ้โหเบอร์แคมอยู่ไหนเนี่ย เบอร์แคมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห
Davis.
โดนชนกระจายนะครับผมนะช่วงนี้ มา มาฝั่งนี้มาที่เบคแฮมมาเบอร์แคมหรือเปล่าใช่ไหมไม่น่าใช่ปะใช่ปะ นะ ไม่รู้ว่าเบอร์แคมหรือเบคแฮมไม่รู้อะ
That's how
<laughs> โอเคไม่ชื่อเหมือนกันเด้นะฮะต่างกันนิดหน่อยนะครับผมนะเป็นเบอร์แคมนะฮะมา
stunning breakaway.
หนึ่งลูกจากเบอร์แคมอีกแล้ว มาที่เบคแฮมฮะ
Beckham.
เลี้ยงไปก่อนข้างบนมีเบอร์แคมรออยู่แทงไปเลยลูกนี้ถึงไหมโอ้โหถึงก่อนด้วยนะฝากกิ๊กก่อน
Bergkamp.
กิ๊กวนนะ
It's a loose ball.
<laughs> เสียง่ายนะเสีย ง่ายเสียง่าย
Gets wrestled off the ball.
มาที่โดครับผมโดมาที่เบอร์แคมอยู่ฝั่งนี้ฝากแล้วก็ชิงไปคืนโอ้โหสวยๆยิงขวาเรียบร้อยอีกแล้วโอ้โห
It's Cristiano Ronaldo. Now it's Bergkamp. Bergkamp.
นะมาแล้วเกมสามว่ะเกมสามเข้ากับโดว่ะ
They're at it again in double quick time.
นะมาแล้วลูกที่สองสำหรับ เบอร์แคมนะ น่าจะหลุดไปเลยหรือเปล่าถ้าทรงนี้
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
นะ แต่ดีจริงนะครับผม ดีจริง อะไม่ต่างจาก
Now that's what I call finishing, right in the corner.
Iconic Moment เลยว่ะเบอร์แคม เวอร์ชัน ตำนาน
He knew instantly.
นะ โอเคผมมาลุย ต่อนะครับผมสองลูกคน
So the lead now is two.
เดียวเกมนี้อีกแล้วนะฮะ
Well, at one nil, this contest was still nicely
แหม จะยิงเกมละ สองลูกเลยเหรอ เบอร์แคมครับผม
Bergkamp
ฝากโดไปฮะ
with two goals under his belt.
โดไปฝั่งนู้นหมดเวลาครึ่งแรกครับผม
The half-time whistle goes.
โอ้โหเกมนี้ก็ยิงเหมือนเดิม
From the first half. Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
นะฮะ ยิงโหดเหมือนเดิมสองลูกคนเดียว
They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here?
นะช่วง ช่วงเกมครึ่ง แรกนะครับผมสำหรับ เบอร์แคมนะฮะ
They can
ค่อนข้างดีนะ
their first half success with a,
เวอร์ชัน ตำนานเนี่ยดีไม่แพ้คอนนิก เลย
another show of strength.
นะครับผม โอเคมาต่อเกมครึ่งหลังของเกมที่สามนะฮะดีนะ
Here we go again.
ดีทุกเกมจริงๆเบอร์แคมนะฮะยิงได้ทุกเกมถึงจะเป็นตำแหน่งหน้าต่ำแต่ก็โอเคนะผมว่าจับยืนหน้าเป้าได้สบายเหมือนกันนะ
Bergkamp
ส่งสั้นโอเค เลี้ยงบอลโอเคดัดบอลได้นะครับผมนะ
a hat-trick here, Jim. What do you reckon? I think he's got every chance, and he's got plenty of time too to get his turn.
ปั๊มมา สวยมาบอกเมส ซี่ฮะ
And the way he's gone about this match, he looks very much like
ไปให้โด โดมีเบอร์แคมอยู่ฝั่ง นู้นส่งให้กิ๊กก่อน กิ๊กว่าเบอร์แคม
uh, he could even end up getting more.
เบอร์แคมวน
He's full of hunger and running.
วนมาคนเดียวคนเดียว
Looking to force his way
มา ไหวไหมโอ้โหไหวนั่นน่ะแต่เหมือนจะ มาสิไปให้โดไม่ได้อาโนอาโน
Messi.
ปนปน ก่อน
Nice touch.
เมื่อกี้เหมือนจะมันเหมือนจะเสียผมก็เลยหยุดอ่ะนะครับแต่จริงมันไม่ได้เสียนะนะ เบิร์กเข็มโอ้จ่อๆอย่างนี้เรียบร้อยไม่พลาดนะครับผม บอลมันคลิกๆกันอยู่หน้ากูนะแล้วก็จ่อๆอย่างนี้ก็ไม่พลาดนะเบิร์กเข็มมาอีกแล้วสามลูกคนเดียวนะ ที่กิ๊กฮะ กลับมาที่เบิร์กเข็ม
So, just a consolation, or is there a way back from here?
กลับมาโด โดมาเบค แฮมไปเบิร์กเข็มแทงมาให้โด โอ้โหมันจะหลุดก็ไม่หลุดจริงๆฮะ
And here's Bergkamp.
เป็นวันที่ แบบไม่ใช่
Well played, he saw that coming.
วันของโดจริงๆว่ะ โดโอกาสยิงก็เยอะเหมือนกันแต่ไม่ใช่วันของโดจริงๆว่ะนะ
And it's Cristiano Ronaldo.
มาโดยกไปที่เบคแฮมถึงก่อนไหม
Beckham.
นะเอาเหมือนเขาจะเสียแต่โอ้โหก็ยังไม่ได้ฮะกิ๊กยังได้บอลอยู่มา กิ๊กกิ๊กมา วนมา มาที่เบคแฮม
Lovely feet.
แล้วก็มาเบิร์กแฮมพลิกได้ไหม ไม่ได้นะ
Hoists it forward.
โอเคผมจบเกมที่ สามนะครับผม
And that will be the final act.
เกมนี้ยิงไปสามลูกคนเดียว นะสามลูกคนเดียวคือค่อนข้างโหดเลยนะ
Terrific match. Universal commitment to attack.
นะยิงทุกเกมนะครับผม
All square at the right.
นะเกมหนึ่งยิงสอง เกมสองยิงสองเกมสามยิงสามนะครับผม
No loser. Just summarise what we've seen today then, Jim.
เบอร์เคมนะฮะโอ้
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action and plenty of talking points,
โหยิงไปสาม ลูก นะฮะเกิน นะ เกินกว่าค่า พลังนะครับผม
and it ended with the right result, in my opinion.
นั่นก็ดีอ่ะ อันนี้เป็นลูกแรกนะครับผมนะเป็นการ assist ของเบคแฮมเหมือนจะล้ำ หน้านะแต่ไม่ล้ำแล้ว
That's it for today.
ก็ใส่ลูกนี้ก็จ่อๆเหมือนกัน
Thank you, Jim, and goodbye.
ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะเพื่อนส่งมาให้นะครับผม อันนี้เพื่อนส่งมาให้นะฮะมาพลิกมาได้แล้วก็ ปังเรียบร้อยลูกนี้นะแล้วก็ลูกที่สองนะครับผม assist โดยคริสเตียโนนะฮะโด โดฝากแล้วก็แทงโอ้โหสวยมากลูกนี้นะแล้วก็ยิงเลยโอ้โหลูกนี้สวยนะชิ่งกันสวย นะโอ้โหยิงคมนะลูกเนี้ยนะแล้วก็ลูกที่สามนะครับผมเป็นคลุกคลิกอยู่หน้าโกหลายรอบเหมือนกันนะบอลมันไม่เคลียร์แล้วก็เลยส่งไปให้เบิร์กเคมแล้วก็จ่อๆนะครับผมลูกนี้นะโอเคสามเกมที่ผ่านมานะครับผมดีนะดีเหมือนใน Iconic Moment เลยนะครับผมคนนี้ไม่ต่างกันนะสำหรับเบิร์กเคมค่อนข้างโหดนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.